Uclean สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Uclean จะพามาทำเค้กข้าวโอ๊ต dark โกโก้นะคะ ด้วยส่วนผสม สี่ อย่างค่ะ dark โกโก้ เจ็ดสิบห้ากรัม ข้าวโอ๊ต เจ็ดสิบ กรัม น้ำนมอัลมอนด์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร สารให้ความหวาน หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ หรือไม่ต้องใส่ได้ค่ะ หรือสามารถเปลี่ยนสารให้ความหวานตัวอื่นที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ ไปดูวิธีการทำเลยค่ะ น้ำนมอัลมอนด์นำไปเวฟที่ หนึ่งพัน วัตต์ สอง นาทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไมโครเวฟสามารถต้มในหม้อปกติได้เลยค่ะ นำ dark โกโก้ใส่ลงไปในถ้วยผสมนะคะ ตามด้วยน้ำนมอัลมอนด์ที่เราเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะคนส่วนผสมให้เขาละลายนะคะ พี่จะใช้เป็น dark โกโก้แผ่นใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนอยากเขาละลายไวก็แนะนำว่าให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็จะละลายไวกว่านี้นะ หรือถ้าใครอยากให้มีความเข้มมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใส่ผงโกโก้เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะคนเขาลงไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะแล้วเขาจะเหนียวขึ้นเองค่ะส่วนนมอัลมอนด์เพื่อนสามารถเปลี่ยนเป็นนมสดปกติได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยมันก็จะนัวมากกว่านมอัลมอนด์นะคะ เขาเริ่มเหนียวขึ้นแล้วนะคะ สารให้ความหวานหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ คือข้าวโอ๊ตเจ็ดสิบกรัมลงไปค่ะ สูตรนี้จะหวานน้อยมากนะคะ ถ้าเพื่อนเป็นคนชอบทานหวานหรือว่าชอบให้ขนมมีรสละมุนนะคะ เปลี่ยนไปใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวแทนได้นะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำเขาไปจัดใส่ถาดกันค่ะ ถ้าใครมีพิมพ์เค้กใช้ได้เลยนะคะ ที่เพียวใช้ถาดทาร์ตเพราะว่าไม่มีพิมพ์เค้กค่ะ แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้คุ้มหน่อยนะคะ ก็ตักเขาใส่ลงไปนะ แบบนี้เลย แล้วก็จะเคาะเขาหน่อยนะคะ นำเขาแช่ตู้เย็น สามชั่วโมงค่ะ หลังจากแช่ตู้เย็น สามชั่วโมงนะคะ ก็แข็งแบบนี้เลย เรามาแกะกันเด้อ เป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวจะหั่นครึ่งนะคะ ให้ดูข้างในกัน มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เรามาลองชิมกันดูนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ หนึบหนับมากเลย แล้วก็รสชาติของโกโก้นะคะ เข้มข้นมาก พอราดด้วยน้ำตาลดอกมะพร้าวลงไปนะคะ มันอร่อยมากเลยค่ะ ขออีกคำนึงนะคะ ดีงามมากค่ะ เข้มข้นถูกใจชาวดาร์กโกโก้แน่นอนค่ะ ราดน้ำตาลดอกมะพร้าวก็ถือว่าอร่อยมากเลยนะคะ หรือไม่ราดก็อร่อยเช่นกันค่ะ ถ้าชอบสูตรของเพียวฝากกด subscribe กดไลค์ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เพียวด้วยนะ และอย่าลืมไปทักทายเพียวใน Facebook ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเพียวมี Twitter แล้วนะ แล้วก็คุกแขก คลิปนี้ก็จบลงแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย